สวัสดีครับครับผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Friday Night Funkin' อีกเช่นเคยผมนะ ครั้งนี้เราก็จะมาต่อกับ mod อีกเช่นเคยผมนะ แต่ว่าเอา mod ที่มันเบาลงมาบ้างครับผมนะ เพราะว่าตั้งแต่ผมเล่น Whitty ไปผมเอือมเลยผมนะ ความยากของ mod วันนี้เราจะมาเล่น mod ที่น่าจะไม่ยากขนาดนั้นผมคิดว่านะ ก็คือ mod Sans Undertale ผมนะ ขึ้นชื่อว่า Sans Undertale นี้ผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะรู้จักกัน ผมก็เคยเล่น Undertale เคยเล่น Genocide ชนะ Sans มาแล้วด้วยผมนะ คิดถึงสมัยก่อนเลยที่เคยสู้ Sans วันนี้เราจะมาดวลกับมันอีกรอบในแบบ Friday Night Funkin' กัน มาดูซิว่าผมจะสู้ได้ไหมครับผมนะ มา มันจะอยู่ week สองครับผมนะ ผมจะเล่นแบบ hard ละกัน อีกครั้งผมไม่แน่ใจว่ามันจะยากขึ้นหรือว่าจะเหมือนเดิมเลย ก็มาลองกันนะ มา นี่ไง Sans <laughs> ดูหน้าตา เป็น Sans เวอร์ชันมุ้งมิ้ง แล้วก็เล่นอยู่ในด่านด่าน Genocide Sans เลยนะนอนี่เสียง Sans <laughs> ใครจะไปรู้ว่า Sans จะร้องเพลงเพราะขนาดนี้ผมเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยชิปอยู่ไหน เพลงนี้ไม่เล่นนานมึนเหมือนกันเนี่ยทำเล่นไป โอเค ป้าปาราป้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 าจะตายแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ ดูผ่าน Whitty มาแล้วนะแต่จะตายด้วยเพลงแบบนี้เหรอเนี่ย ก็ไปมีเสียงระฆังเลยนะได้ยินป่ะเออ ระฆังเหมือนตอนที่เราสู้กับ Sans อ้าว shit เปิดเปิดเปิดโอ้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอ๊ะทำไมมันแลดูยาก เออเดี๋ยว ตอนแรกผมเล่นมันไม่ตายไม่ใช่เหรอไอ้มันยากขึ้นปะวะหรือผมคิดไปเอง ใจเย็นดิ Sans มาโหดจังวะ เออเออ แล้วก็โทรเลยมาดิวะ เสียง Sans มาใช่ไหมเดี๋ยวกูเสียง Sans กลับ let's go เอาเสียงที่ผมเคย cover เพลง Sans ที่โด่งดังอะ <laughs> ตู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  ตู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 โอ้ยเวนว้าวเฮ้ยทำไมจะเป็นแล้วเนี่ยปกติตัวเล่นเพลงนี้ได้ไม่มีปัญหาเหรอ วันนี้เป็นไรตู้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 เนี่ยเพราะว่าเล่นแต่เพลงยากไปเล่นเพลงง่ายไม่ได้น่าจะเกี่ยว ตู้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  ตู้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 โอ้ยเฮ้ยตุ๊กเป็นอะไรวะทำไมกดไม่ได้ งงมาก ตู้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  เฮ้ย ผมเล่นเพลงนี้ไม่ได้ เฉยเลย What the fuck ไม่ชินไงเพราะเจอแต่พวก Whitty พวกอะไรที่ต้องกดรัวๆเวนกลับมาเจอเพลงเพลงนี้มันก็ไม่ได้รัวไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะแต่กดแพ้เฉยงงว่ะ เนี่ยเพราะงี้ผมจะต้องเปลี่ยนมาเป็นเพลงง่ายๆบ้างผมนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ชินตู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 อืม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 ตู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 โอเคแต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยจะเบียด Sans ไปได้เว้ยเกรดผมไม่ขึ้นยากยากเลยตัวคิดเองเออขึ้นไปหน่อยดันไปหน่อยกดได้ตั้งเยอะตื้อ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 ใช่จริงด้วยไม่ชินกับจังหวะที่ช้าลงเพราะเล่นรัวมาตลอดตื้อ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 เฮ้ย what the fuck ตัวเล่นเพลงนี้ไม่ได้มันยากขึ้นเหรอมันยากขึ้นใช่ไหมมันน่าจะยากขึ้นนะเฮ้ยแต่ก่อนผมเล่นเพลงนี้ไม่เคยมีปัญหาเลยนะแปลกมากเลย Sans มันเก่งขึ้นเหรอนี่เพลงแรกไม่ผ่านเลยก็เลยขึ้นกับตัวเนี่ยโอ้ the fuck ตืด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 อือปั๊บไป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 โอเคโอ้ยมาตืดตืดตืดป้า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 ไม่กดไม่ค่อยลงกดไม่โดนได้ไงตอนปุ่มลงเนี่ยปะปะปิดปิดเป๊ะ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 ปิดปิดป้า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 โอ้ยมันกดไม่ได้ได้ยังไงไม่เข้าใจดิอืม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 โอเคมาถึงท่อนนี้ทีดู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 เสียงแซนนี่หล่อใช้เล่น ตีเตอตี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 ยิ่งเพลงนี้ก็เป็นหนึ่งในเพลงที่ผมชอบนะจังหวะมันโจ๊ะดีเนี่ยผมกดก่อนจังหวะมันเลยไม่โดนใช่ไหมรู้สึกเออบัวได้ชินกับจังหวะเร็วไงเลยเผลอกดก่อนเลยไม่ค่อยจะโดนส่วนใหญ่โอเคมา Sans ครึ่งหลังเพลงเดิมวันนี้เป็นเพลงเดิมมาดูเพลงโจ๊ะอีกเพลงหนึ่งโอ้โหเดี๋ยวดินดินดิน Sans ใจเย็นมึงสั่นทำไมเนี่ยโลกจะกระตุกเลย <laughs> อยู่นิ่งไม่เป็นเอามา โอ้โห Sans แม่งฮิปฮอปศาสตร์ ปีปีปะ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 ปีเปปะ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 ปีเปโปเปเปอืม perfect โอโอเค ไม่น่าจะ perfect แล้ว <laughs> รัวอยู่ เออเพลงนี้นี่จังหวะผมเป๊ะกว่าเยอะเลยพอเริ่มเร็วขึ้น อย่างเงี้ยสบายชิวๆ come on โอเค เออเพลงนี้มันง่ายกว่าเพลงแรกเฉยเลยงง <laughs> เพลงแรกมันยากไงเลย เออ เพลงนี้กลายเป็นง่ายกว่าเพลงแรกผมไม่เข้าใจเพลงแรกเกิดอะไรขึ้น แต่ก็โอเคผมนะโอ้เสียงระฆังอย่างเงี้ย <laughs> กองกองอยู่นั่น เขาลองอีกทีดิ เพลงแรกมันเป็นอะไรของมัน <laughs> มันยากเลยเหรอวะไม่เข้าใจจริง เออ เตือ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  มันจะยากขนาดนั้นได้ไงปะตือตือตีตีเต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 ตาดา อืมผมจะงงตรงนี้อ่ะปาปาลาปาปีปาปีปาปาลาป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 า มันกดผิดอืมมันยากกว่าเพลงสองขนาดนั้นเลยเหรอวะผมไม่เข้าใจตัวเอง เฮ้ย กดลงไม่ติดไม่โดนได้ยังไง พลาดตรงปุ่มลงผมอะเท่าที่ลองสังเกตดู What the fuck เพลงนี้มันมีอาถรรพ์หรือไงวะ ผมเล่นไม่ได้ที่ยังไง เออ แปลกมากอะ ตอนผมเล่นครั้งแรกผมผ่านไปได้ยังไงวะเออเกิดอาถรรพ์แปลกๆของเพลงนี้ครับผมนะ กูช้าไปเลยทีนี้เฮ้ยแปลกมากผมผ่านเพลงนี้ไม่ได้ ไม่เข้าใจเกิดอะไรขึ้น เพลงสองนี่ง่ายไปเลยนะ ทำไมทำไมกูผ่านเพลงนี้ไม่ได้ผมไม่เข้าใจ มันแปลกมากมีอาถรรพ์อะไรแปลกๆว่ะเพลง Sans เออไอลงกับซ้ายนี่แบบว่ากระตุกไปเลยอ่ะอืมเออ เออเออเออ มือซ้ายผมมันดูตายไปเลยอ่ะตั้งแต่ผ่าน Whitty มา เออ เออ what the fuck เหมือนพอมันมีซ้ายลงซ้ายลงมาพร้อมกันผมกดไม่ได้เฉยเลยเออซ้ายลงลงซ้ายสับไปสับมาแล้วมันกดไม่ค่อยจะโดนเว้ยผมงงอะไรวะ ตืดตืดติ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 ดตาตา ตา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 ติตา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 เฮ้ย มันเผลอแบบว่ากดสองปุ่มนี้ซ้ำๆสับกันสับกันเว้ยเพราะมันจะมีซ้ายซ้ายแล้วค่อยลงใช่ไหมแต่ผมจะเป็นซ้ายลงซ้ายลงคือมือมันจะลั่นไปเป็นกดรัวทั้งแบบไม่มีเหตุผลเนี่ย เออถ้าที่มันซ้ายซ้ายแล้วค่อยลงใช่ไหมแต่ว่าผมจะซ้ายลงซ้ายลงซ้ายลงมาเลยละมันเลยว่าวไงผมเริ่มจะหันมาสังเกตแล้วว่าทำไมนิ้วกูเป็นอย่างนั้นวะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย Whitty มึง <laughs> มึงสิงกูปะเนี่ย <laughs> The fuck เออเนี่ยมันจะเป็นจังหวะซ้ายๆแล้วค่อยลงใช่ไหมแล้วผมจะกดเผลอกดสองที เนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนพอมันซ้ายมาลูกเมื่อกี้ เฮ้ย แม่ง ไม่รู้ผมติดนิสัยแบบนี้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เออ เอาแล้วไงตู เออมันแบบสลับกันทั้งที่โน้ตไปสับเนี่ยตืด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 โอเค เออ พอนี้พอมัวแต่มาโพงด้านนี้ด้านนี้ก็เหลวอีกโอ้ อืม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 โอ้ what the fuck เนี่ยคือมันแบบปึ๊บปึ๊บลงแต่ตูปึ๊บ มือแม่งเผลอยี จังหวะกดก็เร็วเกินไปแล้วก็ไม่ค่อยตรง เสียทุกอย่างเลยพอไปเล่นพวกเพลงยากๆมากลับไปเล่นเพลงพวกนี้ไม่ได้โอ้ โอ้โอ้ เช่ ผมผ่านแล้วผมเพ่นดีกว่าชักเริ่มสยอง โอ้ ผมต้องกลับมาฝึกใหม่เนี่ยไม่ดีเลยอะ พอเป็นพวกนี้น่าจะพอไหวดีเดดีเดดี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  เอาวะเห็นแล้วเกรดเขียว เอาลืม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 ตู้ลืมกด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 ลืมกดกดกดลืมกดลืมกดกดกดเนี่ย มือแม่งเผลอลั่นไปตามสัญชาตญาณเพราะว่าเล่นเกมรัวมาเยอะเกินโอ้ยแต่ก็โอเคผมนั่นคือการลอง mod Sans นะผมนะว่าจะไม่เล่นสบายๆผมนี่กลายเป็นกลุ่มหนักกว่าเดิม <laughs> แล้วกูจะกลับเล่นเพลงยากแล้วกูจะมาเล่นเพลงง่ายได้ไหมกูเริ่มจะมึนหัวแหละแต่ก็โอเคผมนะพักไว้ก่อนใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เป็นเพื่อเป็นกำลังใจผมและผลงานผมนะถ้าเกิดใครเล่น part ต่อไปไว้กดไลค์เยอะๆตอนนี้ก็ goodbye หมอย good night.